เฮ้ย มันกินใครอยู่วะนั่นน่ะ มันเอามีดสับใหญ่เลย ทุกคน แสงมันร้อนนะ เจอมีดมันไหม ดูดิ อุ้ย อุ้ยลื่นโดน มันเจอผมแล้ว ไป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 นี่ไปดีกว่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไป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  เฮ้ย เอาตัวรอดกัน ไปไปไป เกือบแล้ว วิ่งไล่ผมใหญ่เลย สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมเล็ก LAK นะครับทุกคนก็วันนี้นะผมเนี่ยจะเดินทางไปดูผัวไอ้นางยักษ์นะก็ผมเนี่ยได้ยินข่าวนะครับว่ามันเนี่ยเหมือนว่าที่เมียมันตายไปเนี่ยมันก็จะออกอาละวาดไปทั่วนะผมว่ามันเนี่ยคงจะแค้นอะไรสักอย่างแล้วก็แค้นหนักมากเลยขนาดลูกคนอื่นเนี่ยมันยังจับไปไม่รู้ว่าตอนเนี้ยมันได้กินไปหรือยังนะทุกคน ก็โอเคผมเนี่ยก็จะเริ่มเดินทางตอนนี้เลยฮะทุกคนก่อนที่มันเนี่ยจะค่ำเอาก็จะแอบดูแอบซุ่มดูมันนะว่ามันเนี่ยทำอะไรนะก็ มีจะมีลุ้นไหมว่าจะได้เจอมันหรือเปล่าไปกันทุกคนก็ก่อนจะไปรับชมคลิปนี้ก็ขอฝากคนละหนึ่งคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ให้ผมด้วยนะครับไปกัน ตอนนี้ ผมเนี่ยก็ได้ลงมา ถึงน้ำตกแล้วนะทุกคน นี่ น้ำตกสายนี้นะที่ผัวไอ้นางยักษ์เนี่ยมันได้อยู่นะทุกคน ผมว่าน้ำเนี่ย มันน่าจะไม่มีพิษแล้วล่ะ ว่าพิษฝนตกมาแรงเนี่ยพิษมันก็น่าจะออกไปหมดแล้วนะ เฮ้ย โห ตกใจเลยนะทุกคน ผมคิดว่าผัวไอ้นางยักษ์นะเจอไหม ตรงต้นไม้นั่นน่ะมันมีผ้า ที่ผัวนางยักษ์เนี่ยมันได้พันอยู่นะ แต่ อยู่บนต้นไม้ ตกใจคิดว่าเจอผัวนางยักษ์ซะละ อืม เจอไหม โอเค ลุยเดินทางต่อดีกว่า โหเมื่อกี้ ใจเนี่ยเสียไปเลยตกใจ ผมว่าน้ำเนี่ยน่าจะดื่มได้แล้วนะ ที่ผมคาดคิดไว้นะ ก็ยังไม่รับประกันร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วหมู่บ้านของลุงแกเนี่ยผมก็หาไม่เจออีกเลยนะ ก็ แต่ลูกแกเนี่ยเหมือนว่าจะตกใจผมแล้วก็ ผมเนี่ยมาส่งปุ๊บเนี่ยวิ่งหนีเข้าไปหมู่บ้านเลยไม่รู้ว่าอยู่ในเมืองลับแลหรือเปล่า เพราะว่า ผมเดินตามเนี่ยไอ้หนุ่มน้อยคนนั้นเนี่ย มันได้หายไปแล้วนะทุกคนผมว่าน่าจะอยู่ในเมืองลับแลแล้วก็ ใช้ดื่มน้ำนี้เป็นประจำ ใช้ดื่มน้ำนี้เป็นประจำนะ ก็เลยโดนพิษพวกไอ้คนที่มันไม่ดีเนี่ยมาทำร้ายเอานะ ไปเดินทางกันต่อดีกว่าทุกคน ผมได้ยินเสียงแปลกๆทุกคน ผมว่าน่าจะเจอละ เดี๋ยว รอไปดูทางนี้แล้วกัน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ใครวะนั่นน่ะ เจอไหม เหมือนมันทำอะไรวะนั่นน่ะไอ้นั่นนะ ผมจำได้เลยผัวไอ้นางยักษ์ เฮ้ย มันกินใครอยู่วะนั่นน่ะ มันเอามีดสับใหญ่เลย ทุกคน แสงมันย้อนนะ เจอมีดมันไหม เฮ้ย ดูดิมันสับใหญ่เลยอะ แล้วมันกินเนื้อใครวะนั่นน่ะ นอนแน่นิ่งไปเลยนะ ผมดูจากลักษณะเนี่ย อาจจะยังไม่ตายก็ได้ ดูดิ นี่น่าตรงนี้ที่ผมตกใจเมื่อกี้ มันกำลังกินเนื้อใครอยู่วะ เนี่ยที่ผมได้ยินข่าวคือ มันเนี่ย ไล่ทำร้ายคนไปทั่วเลยเพราะว่ามันเนี่ยคลั่งนะที่เมียมันเนี่ยได้ตายแล้วก็มันโมโหหนักมาก มันน่าจะไล่กินคนอื่นเยอะเลย ผมดูจากลักษณะเนี่ยคนที่นอนอยู่เนี่ยอาจจะเป็นคนในเมืองลับแลก็ได้ เพราะว่าการแต่งตัวเนี่ยเหมือนมากเลย เหมือนคนในเมืองลับแลเลยนะ มันกินใหญ่เลยอะ โห น่ากลัวจังวะ ผมขอซูมไกลๆนะเพราะว่าผ้ามันเนี่ยหดหู่มากเลย ไม่กล้าเข้าไปด้วยกลัวจะได้เป็นอันตรายแทนนะทุกคน ตอนนี้ผมอยู่ด้านบนเลยนะ มันยังไม่เห็นผม ขอ ดูลาดเลาไว้สักพักหนึ่งก่อน เพราะว่า เดี๋ยวเป้าหมายเนี่ยมันจะกลายเป็นผมแทน เราต้องใจเย็นนะ เพราะว่า คนที่นอนอยู่เนี่ยเหมือนจะตายไปแล้วด้วย เดินไปไหนวะ มันหั่นใหญ่เลยอะ โหน่ากลัวมาก ทุกคน ต้องขออภัยนะที่พามาเจอที่ภาพแบบหดหู่แบบนี้นะ หืม เสียวแทนเลย แล้วเด็กคนนั้นเนี่ยไม่รู้ไปไหนมันกินไปแล้วหรือยังวะทุกคน ต้องขอถามนะ ผมว่ามันน่าจะกินเด็กคนนั้นไปแล้วอะ ดูจากลักษณะเนี่ย ต้องขอถ่ายไกลๆนะเซฟตัวเองไว้ก่อน เดี๋ยวลงไปข้างล่าง ต้องเบาไว้ถึงที่สุด ไปไหนวันนั้นอะ ก็จะไม่ค่อยพูดเยอะทุกคนให้ภาพเนี่ยมันบรรยายไปนะ ไม่รู้มันไปทำอะไร เดี๋ยวเราลุกไปดู เฮ้ยเหมือนมันจะไปกินน้ำหรือเปล่า นู่นนะ อยู่ฝั่งนู้นเลย น่าจะไปกินน้ำนะ หรือตรงนั้นมีอีกศพหนึ่ง ดูศพนั้นนี่นอนแน่นิ่งเลยอะ ต้องหลบก่อนนะ หลบหลังต้นไม้ด้วย มันเข้าไปไหนวะนั่นอะ มันกินเนื้อแบบสดๆเลยนะ เหมือนมันจะได้กลิ่นผม มันหามองแล้วนะ ผมว่าจมูกมันเนี่ยไวมาก มันไล่หามองเลยเลยดูดิ มันน่าจะได้กลิ่นนะ ใช่แหละเนี่ย ตะโกนละ มันได้กลิ่นนะ จมูกมันไวมาก จมูกมันเนี่ยได้กลิ่นไวมากนะ ตะโกนละ โหครับ น่ากลัวจัดเลย มันข้างอะไรของมันวะนั่นอ่ะ เมื่อกี้มันข้างอะไรไม่รู้นะมันน่าได้กลิ่นผม แต่ตอนนี้ผม มาหลบหลังหินแล้วล่ะ โหมันนอนกินอยู่กับศพเลยอ่ะ มันกิน มันกินตรงไหนมันก็นอนตรงนั้นเลยดู ดูท่านอนมันดิ เฮ้ย ขนาดนั้นเลยเหรอวะ มันน่าเป็นคนที่คอยระวัง อะไรตลอดแหละดูดีมันถือมีดไม่ปล่อยเลย โหภาพ ไปลงไปด้านล่างดีกว่า อุ้ย อุ้ยลื่นโดน มันเจอผมแล้วไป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 นี่ไปดีกว่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไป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  เฮ้ย เอาตัวรอดกัน ไปไปไป เกือบแล้ว วิ่งไล่ผมใหญ่เลย พี่ออกไปจากที่นี่ก่อนดีกว่า ก่อนที่จะเป็นเหยื่อของมันรายต่อไปนะ ไม่คิดว่าจะมาเจอภาพแบบนี้ ไป ทุกคน คือผมเนี่ย หนี ผัวไอ้นางยักษ์ไม่แค่นะ มันเนี่ยไล่ผมสุดมาก แล้ว ตอนที่มันกินนะ น่ากลัวมากแล้วโดน โหผมเนี่ยดันพลาด เดินไปแล้วก็ หินเนี่ยมัน ลื่นนะทุกคนผมก็เลย ลื่นลงไปมันได้ยินเสียงผมพอดีเลย โหถ้าหนีไม่รอดเนี่ย ผมอาจจะได้กลายเป็นเหยื่อมันคนต่อไปก็ได้นะดีนะที่มันไม่ไล่ผมเพราะว่ามันเนี่ยมีเนื้อที่จะกินต่อนะทุกคน น่ากลัวมาก ขอพักก่อน ตอนนี้ผมได้หนีมาไกลละ ไกลพอสมควร โอเค ก็ได้เห็นแบบจังๆเลย แล้วผมไม่คิดว่าจะได้มาเจอกับอะไรแบบนี้ด้วยนะ คือมันเนี่ยกำลังที่จะกิน เนื้อเลยนะเมื่อกี้ แล้วก็เหมือนจะสับเนื้อหรือเปล่า สับคนเป็นๆเลยนะผมว่า เหมือนคนนั้นเนี่ยมันก็จะยังตายไม่สนิทด้วยแหละ โอ้ โอเคทุกคนผมว่าเดี๋ยวผมเนี่ยก็จะเดินทางกลับก่อนดีกว่า ผมว่าไอ้ ผัวยักษ์ร้ายคนเนี้ย ต้องปราบให้สิ้นนะ ไม่งั้นเนี่ยจะเดือดร้อนไปเรื่อยๆเลย วิ่งมาเมื่อกี้คือเหนื่อยมาก โอเคทุกคนขอตัวเดินทางกลับบ้านก่อน แล้วก็ จะเอายังไงต่อเนี่ย ผมว่าเดี๋ยวต้องคิดอีกที น่าจะเอาลุงหมายเนี่ยมาปราบมันนะ จะได้สิ้นซากไปสักทีนะ ผัวนางยักษ์คนเนี้ย ผมดูเนี่ยฤทธิ์มันเนี่ยน่าจะไม่ธรรมดานะ ผมดูเนี่ย เหมือนคนที่มันกินอยู่เนี่ย เหมือนจะเป็นเพชฌฆาตในเมืองลับแลด้วยแหละ โห เพราะว่าการลักษณะการแต่งตัวเนี่ยเหมือนเพชฌฆาตในเมืองลับแลเลย โอเคทุกคนเดี๋ยวเดินทางกลับบ้านก่อนดีกว่า ก่อนที่มันจะค่ำนะ ไม่เป็นเหยื่อมันเนี่ยก็ดีแค่ไหนละ เดี๋ยวเจอกันคลิปวิดีโอหน้านะครับ